ไปส่งนะครับป้า เดี๋ยวไปส่งครับป้าขึ้นเร็ว
ไปไหน
ไปไปส่งที่ไปลงไหนป้า เดี๋ยวผมไปส่งเลยเอาไหม
ลงกัน
รถมันเยอะป้าอันตราย เดี๋ยวถึงแล้วป้าบอกนะ
เอาลงอยู่ค่ะ
ครับผม เข้าเข้าไปในเขาเต่าใช่ไหมป้าครับผม
ค่ะ
ก็เห็นผลนะครับที่ตัดสินใจแวะข้างทางนะครับ เพราะว่าฝนมันใกล้จะตกแล้วนะครับ ก็ ช่วงนี้พายุเข้านะครับ ผมก็เลยตัดสินใจรับป้าแกไปส่งด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นทางผ่านพอดีครับ ผมจะไปซื้ออะไรกินด้วย ก็ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวนะครับ ได้ช่วยคนด้วยนะครับ ถ้าทุกคนชอบนะครับ อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับ
ตรงไหนมา ชี้บอกนะบ้าตรงไหน ตรงไปอีกใช่ไหมครับ นี่เหรอ โรงเรียนใช่ไหมครับ ครับผม
ผักคม
ไม่เป็นไรครับขอบคุณครับไม่เป็นไรครับ
ผักคมค่ะ
ก็เสร็จไปอีกภารกิจนะครับ วิถีไบเกอร์ สอง การทำดีนะครับผมไม่จำเป็นต้องคิดอะไรมากแค่เราอยากทำเราก็ลงมือทำไปแล้วครับทุกคน ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับสวัสดีครับ